อะไรนะมันเป็นยังไงนะ
ปลามีปลากระบอกปลากระบอกต้มส้ม มีน้ำพริก
ท็อป
อ่า แล้วก็
จักรยานคันนี้ของน้องหัวหยิกนะ อึ๊กอ่ะหยุดทำไมอ่ะ เนี่ยจักรยานของน้องหัวหยิก เขามาทิ้งไว้ที่นี่
นี่ทำไมมันเปลี่ยนสี
ตากแดดเปล่า
อืมป้า ป้าจ๋าปกติป้าจะวางขวดนี้ไว้ที่ไหนคะ โดนแดดไหม โดนแดดไหม
หนูลองจับตัวหนูดิหนูจะเป็นหุ่นยนต์
จึ๊ก ไฟช็อตไฟช็อต
กินไม่เปลี่ยนไปสีเปลี่ยน น้องชอบเดินหุ่นเนี่ยหมามันนั้นน่ะ
มา มาจับหน่อยสิโอ้ยเวียนหัว มาจับหน่อยหุ่นยนต์มันเป็นไงอ่ะ ขันน็อต จูดไฟช็อตเหรอ
เป็นอะไรเนี่ย ลุงเมื่อกี้หนูเป็นอะไร
เป็นอะไรอ่ะไฟช็อตอะสิ
ไปชนแล้วเป็นอะไร
เอามาจับหูหน่อยสิ ปุ๊ด โหเดินไม่หยุดเลยหุ่นยนต์เนี้ยหุ่นยนต์ตัวเนี้ยเดินไม่หยุดเลย ยังไม่ได้จับเลย จับหน่อย
ก็หนูโดนลุงไง
จับจมูกจับจมูกก่อน เป็น เป็น เป็นอะไรอ่ะหุ่นยนต์โดนไฟช็อตเหรอ อุ้ยเยอะ เดินใหญ่เลยเว้ย ร้านก็ไม่ต้องขายจับ ไฟช็อตอีกแล้ว จับหน่อย ไฟช็อตไฟช็อตไฟช็อต จับอีก ยังไม่จับเลย ยังไม่จับเลยทำไมไฟช็อตแล้วล่ะ ทำไมทำไมจับ จับนี่ดีกว่า ไฟช็อตไฟช็อต ทำไมพลังงานไม่หมดสักทีละหุ่นยนต์ตัวนี้
ก็พอจะไม่จับไง
จับอีก
ถ้าเกิดว่าจับสองมือนี่จะเป็นไก่
ถ้าจับสามมือล่ะ
จับสามมือ สามมือก็เป็นหมู ลุงลองจับสองมือดิ
จับมือเดียวครับ
มันต้องจับแบบนี้ เป็นไก่เลย
เป็นไก่เหรอ เปลี่ยนเป็นไก่เหรอ
จับฝ่ามือ
จับสามมือหนึ่งสองสามโอ้เป็นอะไรล่ะเนี่ย จับสามมือ
จับสี่มือจะเป็น
เหมือนไก่เมามากกว่าเนี่ย หึ เหมือนไก่เมามากกว่าเนี่ย
ถ้าจับสี่มือจะเป็น จะเป็นวัว
อ่ะ เป็นอะไรไปแล้วนะ <laughs> ไปกิ ไปก่อนไปก่อน